สัทธานว่าพระศาสดากเถสิตรัสแล้วอนุพีกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับ เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาราชานว่าพระราชาสปริวาโรผู้เป็นไปกับด้วยบริวาร ปฏิทหิ ตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเลในโสดาปฏิผล อัฏฐครั้งนั้นชนานว่าชนทั้งหลายสัพเพวะทั้งปวงเทียว อุทหิตวาลุกขึ้นแล้วยาจิงสุทูลขอแล้วปปชังซึ่งการบวช สถานว่าพระศาสดา อุปทาเรนโตทรงใคร่ครวญอยู่ว่า อิทธิมยปัตตะจีวรังอันว่า บาทและจีวรอันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์ อาคมิสตินุโข จักมาหรือนอแลกุลปุตตานังแก่กุลบุตรทั้งหลายอิเมสังเหล่านี้ อิติดังนี้ ยัตตวาทรงทราบแล้วว่า อิเมกุลปุตตาอันว่ากุลบุตรทั้งหลายเหล่านี้อะทังสุได้ถวายแล้วจีวรสัสสังซึ่งพันแห่งจีวร ปัจเจกพุทธสหัสสะ แก่พันแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า อทังสุได้ถวายแล้วจีวรสัสสานิซึ่งพันแห่งจีวรทั้งหลายวีสติยี่สิบ ภิกขุสหัสสานังปิแม้แก่พันแห่งภิกษุทั้งหลายวีสติยายี่สิบ กัสสปะพุทธกาเลในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ อิทิมยปัตตะจีวระจีวราคมนัง อันว่าการมาแห่งบาทและจีวรอันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์ กรปุตตานังของกุลบุตรทั้งหลายอิเมสังเหล่านี้อนัชริยังไม่น่าอัศจรรย์ อิติดังนี้ ภาษาเรตวาทรงเหยียดออกแล้ว ทักขิณหัตถังซึ่งพระหัตถ์เบื้องขวา อาหะตัดแล้วว่า ตุมเหวะท่านทั้งหลาย ภิกขโวเป็นภิกษุหุตวาเป็นเอถะจงมาเถิด ตุมเหวะท่านทั้งหลายจรัถะจงประพฤติพมจริยังซึ่งพรหมจรรย์ อันตกิริยายะเพื่ออันกระทำซึ่งที่สุดทุกขสะแห่งทุกข์ สัมมาโดยชอบเถิดอิติดังนี้ เตกุลปุตตานว่ากุลบุตรทั้งหลายเหล่านั้น อัฏฐปริขารทราเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งบริขารแปด วัสสติกัตเถราวิยะเป็นราวกับว่าพระเถระผู้มีร้อยแห่งการฝน หุตวาเป็น ตาวะเอวะในขณะนั้นเทียวอภุคันตวา เหาะขึ้นไปแล้วเวหาสังสู่ฟ้าปโจโรหิตวา กลับลงแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้ว สัทธารังซึ่งพระศาสดานิสีทินั่ง